สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol ค่ะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งนะคะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายดวงชะตานะคะของชาวลัคนาหรือราศีมีนนะคะ ตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ขอจักรวาลนะคะ บอกเรื่องราวดวงชะตาของชาวมีนนะคะ ด้วยไพ่รายสัปดาห์ห้าใบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช่ของชาวมีนหรือเปล่านะคะ จักรวาลคะห้าใบนี้ใช่เรื่องราวดวงชะตาของชาวมีนหรือเปล่าคะ ถ้าใช่ช่วยหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าไม่ใช่ช่วยหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ Clarify กันนะคะ ใบแรกค่ะ The Death Reverse ค่ะ ใบที่สองค่ะ The Star ค่ะ ใบที่สามค่ะ The Hermit Reverse ค่ะ ใบที่สี่ค่ะ Four of Pentacles ค่ะ ใบที่ห้าค่ะ Ace of Wands Reverse ค่ะ อืม เริ่มกันเลยนะคะ สองใบนี้คือไพ่ประจำตัวชาวมีน สองใบนี้คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็ไพ่ Main Energy หรือไพ่สรุปนะคะ ตอนนี้สำหรับ Main Energy หรือว่าเป็นแบบเรื่องราวนะคะของของชาวมีนในรอบสัปดาห์นี้เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะ อาจจะเกี่ยวข้องถ้าเป็นเรื่องของโปรเจกต์หรือเรื่องงานนะคะ ก็คือบางคนเป็นลักษณะที่อยากจะหางานใหม่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้นะคะ แต่ว่าคุณเองอ่ะ คุณก็ยังมีหวังอยู่นะคะ มีหวังว่าคุณน่าจะได้อะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตที่ดีกว่านี้ ส่วนเรื่องเก่าเนี่ย เรื่องที่มันไม่ดีคุณก็อยากจะให้มัน จบไป ส่วนเรื่องที่ดีอยู่แล้ว คุณก็อยากจะให้มัน เอ่อ ไม่ตายไปเนาะ ประมาณว่า ไม่จบ ลง ง่ายๆนะคะ ซึ่งจักรวาลก็พยายามทำอย่างนั้นอยู่นะ พยายามแบบอะไรที่ดีสำหรับคุณเนี่ย จักรวาลก็พยายาม จะรักษาไว้นะคะ ให้กับคุณอยู่นะคะ นี้สองใบนี้คืออะไร สองใบนี้คือ เอ่อ สำหรับคนที่มีปัญหาในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ คุณอาจจะมีปัญหาเจอเหตุการณ์เดิมๆ เขาบอกว่าคุณน่ะไม่ได้นำ ประสบการณ์ความเจ็บปวดครั้งเก่าๆเนี่ย ไม่ได้เรียนรู้มันแล้วก็มาประยุกต์ใหม่เลยนะคะ คุณเองก็มีแนวโน้มที่จะแก้ปัญหาด้วยวิธีเดิมๆ แล้วสุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันก็จะออกมาเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ เอ่อ ช่วงนี้สำหรับทางด้านการเงินเป็นไงบ้าง การเงินนะก็ อาจจะเป็นช่วงที่ คุณเองเนี่ย ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่า ตระหนี่เนาะ เออ ประหยัดอดออมนะคะ ช่วงนี้นะ ก็เป็นไปได้เนาะว่าช่วงนี้ก็ใครๆก็ไม่อยากใช้จ่ายนะ แล้วก็อีกอันนึงสำหรับ The Star ตัวนี้นะคะ ก็คือบางคนเนี่ยที่ไม่สบายอยู่ก็เป็นจังหวะนะคะ ช่วงเวลาที่ดีเนาะ สงกรานต์แล้วนะคะ ก็ได้เยียวยาทั้งจิตใจนะคะ โดยเฉพาะจิตใจนะคะ ให้มันหายหายสักทีนะคะ ซึ่งบางคนก็จะเป็นลักษณะของ ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณอะ มันอาจจะเป็นพลังงานของคนรอบตัวคุณก็ได้ อาจจะมี คนที่มีอายุ สูงนะคะ อายุเยอะแล้วสูงวัยเนี่ย รอบตัวคุณที่ ป่วยอยู่นะคะ แล้วคุณก็ อยากจะให้ท่านหายหรืออะไรแบบนี้ ตัวเองก็ยังมีหวังอยู่นะคะ ยังไม่หมดหวังไปง่ายๆเนาะ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจอะไรที่ มันเป็นปัญหาเดิมๆอะ เพราะคุณมีแนวโน้มว่าจะ ยึดติดกับแบบแผนชีวิตเดิมๆนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ ผลลัพธ์มันก็จะไม่เปลี่ยนไปนะคะ นี้เรามาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์กันนะคะ ถ้าสิ่งที่หมอจะพูดไปไม่ใช่สิ่งที่ชาวมีนนะคะ มีต่อ คู่รักของชาวมีนเองเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องราวสลับกันค่ะ เป็นเรื่องราวความคิด ของชาวมีนที่มีต่อชาวมีนนะคะ เออยังไงก็ตามชาวมีนเนี่ย เนปจูนนะคะ ก็คือได้เคลื่อนตัวนะ เคลื่อนตัวเข้า ราศีเมษแล้ว ทีนี้อะไรที่มันเป็นศัตรูลงศัตรูลับอะไรเงี้ย มันก็จะเปิดเผยขึ้นมาให้เห็นนะคะ ฉะนั้นใครก็ตามที่ก่อนหน้านี้มีความกลัวหรือว่าดูอะไรแบบไม่ค่อยชัดดูมันมัวๆนะคะ ช่วงหยุดยาวนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ คุณอาจจะได้เห็น ได้รับรู้อะไรบางอย่างนะคะ จะเป็นคนที่เป็นศัตรูของคุณมานาน แต่เขาไม่เคยเปิดเผยตัวเนี่ย เอ่อ มาปรากฏตัวให้คุณเห็นแล้วนะในช่วงนี้นะคะ ทีนี้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็คือคุณเนี่ยไม่อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันจบ นะคะ คุณอยากจะประคับประคองมัน แล้วก็ จักรวาลก็พยายามนะคะ ดึงคุณสองคนให้กลับมาดีกัน อะไรที่มีปัญหาก็อยากจะ ให้มันคลี่คลายนะคะ ส่วนตัวคุณเองคุณก็เป็นลักษณะว่าเขาเองเขาเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สำหรับคุณเนาะ เป็นความหวังเดียวในชีวิตคุณ แต่ว่า คุณบางทีอ่ะเขาอาจจะแบบ พอเขาอยู่กับคุณอ่ะ คุณก็รู้สึกสบายใจ เวลามีปัญหาพูดให้เขาฟังคุณก็ดีขึ้น แต่ว่าการที่คุณเสพติดเขาเนาะ เหมือนว่า ต้องมีเขาอยู่ตัวเองถึงจะอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่จักรวาลบอกว่ามันไม่โอเคมากๆเลย เพราะว่า เอ่อ ถ้าคุณยึดติดกันมากเกินไปอะ ถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้น การเปลี่ยนแปลงฉับพลันอะ คุณก็จะรับมันไม่ไหวนะคะ นี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เอ่อ Main Energy ก็คือ คุณจะไม่ได้ใครก็ตามที่อยากจะแบบคุยกับคนใหม่นะ หาคนใหม่มาเป็นเพื่อนคุยเนี่ย ก็คือไม่มีนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเหมือนช่วงเวลาพักผ่อนนะ save energy ไว้นะคะ save พลัง อันนั้นคือกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สอง เป็นลักษณะที่ว่า คุณกับเขาเนี่ยไม่ได้คุยกันแล้ว แล้วก็กลับมาคุย ใหม่ก็ไม่ได้ด้วยนะคะ คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเงียบไป เป็นเพราะว่าคนใดคนหนึ่งเนี่ยเป็นลักษณะแกล้งตายนั่นเองนะ อืม เอ่อ ไพ่ใบที่หนึ่งสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือว่า มีคนใดคนหนึ่งนะ ระหว่างคุณสองคนนี่แหละ ที่ ตอนนี้โสดอยู่ แล้วก็รู้สึกว่า ฉันโสดแบบนี้ดีแล้ว แล้วฉันก็ไม่ ไม่อยากจะ คบกับคุณด้วยประมาณนี้นะ แล้วคุณก็ คนคนนั้นนะ ก็คือไม่ทำงานในความสัมพันธ์นั่นเอง อาจจะหายไปเลย หรือว่าพูด ถ้าเกิดแต่คุณได้คุยกันจริงๆอ่ะ มันก็จะเป็นลักษณะ การใช้วาจาที่ไม่สุภาพใส่กันนะคะ ยังไงก็ตาม คือมันก็มี ระหว่างที่คุณเงียบหายกันไปนะคะ คือด้วยความที่เนปจูนเขาเป็น เขาเป็นดาวของการหลอกลวง แล้วก็เป็นดาวของเนื้อคู่ด้วยนะ เป็นไปได้เหมือนกันว่าคุณเองอ่ะ คุณพอคุณแยกจากเขามาแล้ว คุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณอ่ะรักเขามากขนาดไหนเนาะ มันเป็นเหมือนรักที่แบบ จักรวาลมอบให้คุณนะคะ แล้วคุณก็หวงแหนรักครั้งนี้มากนะ แต่ว่าในส่วนเบื้องลึกของจิตใจคุณอ่ะ มัน มันมีความแบบ ไม่ว่าจะพูดว่าอะไรดี มันมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันค้ำคอคุณอยู่ว่างั้นเถอะ บางคนก็อาจจะเป็นลักษณะแบบ เอ่อ ปิดกั้นใจตัวเองนะ แต่บางคนก็เป็นลักษณะเหมือนอีโก้มันค้ำคออยู่อะไรเงี้ย แล้วมันก็เลยทำให้ ทำให้ เปิดการเจรจาไม่ได้เนาะ อืม ก็เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะแสดงออกว่าคุณเนี่ยรักเขามากแค่ไหนออกไปนะคะ บางคนก็ได้เงินก้อนใหญ่ในช่วงนี้นะ พอได้เงินมาคุณก็เก็บไว้เนาะ เหมือนแบบไม่ใช้จ่ายเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะ วางแผนการเงินก็ดีค่ะ เป็นอะไรที่คุณใช้จ่ายแล้วคุณค่อนข้างจะคิดเยอะนิดนึงนะ อืม ทีนี้มาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อีกสำรับหนึ่งนะคะ มาดูกันว่า Universe นะ เขาจะบอกอะไรคุณนะคะ จักรวาลคะช่วยบอกหน่อยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ ของชาวมีและคู่รักเป็นยังไงบ้างคะ ด้วยไพ่ สัมพันธภาพห้าใบค่ะ อืม มาดูกันก่อนนะคะว่าใช่ห้าใบของคุณหรือเปล่า จักรวาลช่วยบอกหน่อยค่ะว่าไพ่ทั้งห้าใบนี้ใช่ของชาวมีนหรือเปล่าคะ ถ้าใช่ช่วยหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าไม่ใช่ช่วยหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะขออนุญาตแปลเป็นสองกรณีนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ่อ แม่หมอกำหนดให้อันนี้เป็นของคุณ A สองใบนี้เป็นของคุณ B นะคะ แล้วก็คุณ A กับคุณ B เนี่ย ก็คืออาจจะเป็นชาวมีน ชาวมีนสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเป็นคุณ A หรือคุณ B ตามคำทำนายที่แม่หมอกำลังจะพูดไปนะคะ แต่ว่าในกรณีนี้แม่หมอขอแยกเป็นสองกรณี กรณีแรกเนี่ย ในกรณีที่คุณมีแฟนอยู่แล้วนะคะ กรณีที่สองก็คือเป็นลักษณะ no communication นะ ก็คือไม่มีการพูดคุยกันเลยนะคะ เอ่อ คุณ A นะ คือตอนนี้คุณ เหมือนคุณเริ่มรู้อะไรบางอย่าง ความจริงเกี่ยวกับ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้แล้วคุณก็เกิดอาการช็อกนะคะ ซึ่งความจริงนั้นก็คือ คุณเหมือนไพ่ใบหน้าไพ่ตะเกียนะคะ ว่าคุณน่ะเริ่มรู้แล้วว่าคุณรักเขามากแค่ไหนอะไรแบบนี้นะคะ มันถ้าเรียกว่าเป็นการชอบมันก็คือชอบมากๆ จนถึงระดับที่มันควรจะเลื่อนระดับจากคนพูดคุยอะ ความไม่ชัดเจนอะเป็นคนที่ชัดเจนได้แล้ว ควรจะให้สถานะกับเขาได้แล้วนะคะ ควรจะเป็นแฟนกันได้แล้ว แต่ว่าคือคุณเลือกที่จะไม่ทำอย่างนั้นสิ คือคุณแสดงอะไรบางอย่างออกไปที่ทำให้อีกคนหนึ่งเขารู้สึกว่าไม่โอเคเลยนะคะ ส่วนคุณบีเนี่ยเป็นยังไง คุณบีเนี่ย เอ่อ ไม่ว่ากรณีไหนก็เหมือนกันหมดก็คือ คุณบีอ่ะไม่หยุดนิ่ง คือไม่รอไม่อะไรทั้งสิ้น ไม่รอคุณอีกแล้วนะคะ เขา รู้สึกว่า เขาไม่สามารถจะคิดอะไร กับคุณได้มากกว่านี้แล้ว หลังจากที่เกิด อาการที่คุณแสดงออกมาเนาะ ตอนนี้คุณสองคนก็คือเป็นเพื่อนกันนั่นเองนะ เป็นลักษณะเป็นเพื่อนกันนะ เอ่อ ส่วนกรณีที่สองนะ ก็คือเป็นลักษณะที่คุณ เอ มีแฟนแล้วค่ะ คุณ เอ มีแฟนแล้ว คุณคุณ เอ ก็รับไม่ได้ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ส่วนคุณ บี ก็แบบนั้นแหละ คือ ด้วยความที่ คุณ เอ มีแฟนแล้วนะ คุณ บี ก็เลยแบบไม่สนใจแล้วนะคะ แล้วก็ ไม่รอแล้วนะ คุณก็ยังแบบ เป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ แต่ว่าไม่รอในลักษณะที่เป็นคู่รักแล้วนะคะ มาดูกันว่าคุณ เอ อยากบอกอะไรคุณ บี นะคะ ขอจักรวาลนะคะ บอกเรื่องราว บอกข้อความหน่อยค่ะว่าคุณ เอ อยากบอกอะไรคุณ บี ณ ขณะนี้ค่ะ เขาบอกว่า we have been together for lifetimes เขาบอกว่าฉันน่ะอยู่กับเธอนะ คือเราอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันนะ จะอยู่อยู่ด้วยกันตลอดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือแบบ เออรักมาก คุณเอรู้สึกว่ารักมากนั่นแหละนะ ส่วนคุณบีที่ไม่รอแล้วมาดูกันว่าคุณบีเนี่ยคิดยังไงบ้างขอจักรวาลนะคะ บอกข้อความที่คุณบีอยากบอกคุณเอหนึ่งใบค่ะ มันมีความเป็นไปคำว่าเป็นไปไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ เขาบอกว่า I hide behind material things นะ ก็คือถึงแม้ว่าคุณบีจะบอกว่าฉันไม่รอเธอแล้ว ฉันไม่รอเธอแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย หรือว่าทำแบบเป็นลักษณะบุคลิกว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไม่ได้คิดถึงตัวบุคคลมากกว่าเงิน ก็คือเรียกว่าคิดถึงแต่เงินมากกว่าอะไรแบบนี้นะ ซึ่งคุณก็ คุณบีอะก็รู้สึกว่า จริงๆแล้วแสดงออกแบบนั้นไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วข้างในอ่ะเขาก็คือ เขาไม่ได้แบบสนใจแต่เรื่องเงินนะ แต่เขาอะ ปิดบังตัวตนที่แท้จริงนะคะ ภายใต้หน้ากากแบบนี้เนาะ หน้ากากว่าเป็นคนเห็นแก่เงินนะ ซึ่งจริงๆแล้วเขามีจิตใจที่ดีกว่านั้นนะคะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเออะมีแฟนแล้ว คุณบีก็เลยแบบไม่อยากยุ่งแล้วนะ ประมาณนี้นะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ เพราะว่าคุณเออะมันมีความเป็นไปไม่ได้ในความสัมพันธ์เนี้ย คุณบีก็เลยแบบ ยอมออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ นี้มาดูกันว่า จักรวาลจะให้คำแนะนำ กับชาวมีนยังไงนะคะ ขอจักรวาลให้คำแนะนำกับชาวมีนนะคะ และคู่รักในรอบสัปดาห์นี้หนึ่งใบค่ะ เอ่อเขาบอกว่า getting to know each other นะ เขาบอกว่าให้คุณทำความรู้สึก ขอโทษค่ะ ให้คุณทำความรู้จักกันและกันเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณแสดงความ ความในใจของคุณออกมาเนี่ย ให้ กันและกันเห็นเนี่ย คุณก็ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งสองคนอ่ะ มันก็จะลึกซึ้งมากขึ้นเนาะ ก็คือคนหนึ่งปิดบังอะไรไว้ก็ควรจะเปิดเผยนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือ ปิดบังอะไรเหมือนกันเนาะ hide behind material things นะคะ คือปิดบังกันทั้งคู่นั่นแหละ เออด้วยความเป็น <laughs> เป็นเนปจูนของตัวเองนะ ก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ขอให้คุณเปิดใจ คุยกันทั้งคู่เลยนะคะ แล้วมันจะดีขึ้นเนาะ ยังไงก็ตาม ด้วยความที่ชาวเนปจูนนะ กับ ดาวอังคารนะ ก็คือ อ๋อ ใกล้แหละ เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเขาจะมาทำมุมเป็น เขาเรียกว่า เกือบแล้วนะคะ เกือบที่จะ เข้าสู่ธาตุไฟแล้วนะ ซึ่งธาตุไฟเนี่ยก็คือรวมกับ เนปจูนที่เพิ่งเข้าราศีเมษนะคะ ก็คือเป็นธาตุไฟเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะเริ่มมีการแบบเปลี่ยนแปลง อะไรครั้งสำคัญนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ดาวพุธเขาก็เข้าสู่ราศีเมษเช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าคุณทั้งคู่เนี่ย อาจจะได้เปิดใจคุยกันนะคะ มันไม่ใช่แค่ความคิดแต่ว่าคุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะมีการเปิดใจคุยกันเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่า ไพ่ยังไม่ได้ออกมาเนาะว่าว่าจะเป็นเมื่อไหร่ ก็อาจจะยังไม่ใช่สัปดาห์นี้ก็เดี๋ยวรออาทิตย์หน้ามาเช็ค energy กันอีกทีนะคะ ก็สำหรับชาวมีนก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ